วันนี้ทางร้านเครื่องมือช่างของเราก็จะมารีวิวเลื่อยตัดไม้นะครับวงเดือนขนาด เจ็ด นิ้วและ เก้า นิ้วนะครับ ตัวแรกจะเป็นของยี่ห้อ bonchi รุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับขนาด เจ็ด นิ้ว กำลังเครื่องแรงนะครับผม อุปกรณ์ในชุดก็จะมีใบเลื่อยให้หนึ่งใบหกเหลี่ยมฉาบวัดระยะมีให้พร้อมเลยนะครับ ต่อไปมาดูกันตัวที่สองของ austin ตัวใหญ่ขึ้นมาขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับผม อุปกรณ์ในชุดก็จะมีใบเลื่อย เก้า นิ้วให้ใบหนึ่งหกเหลี่ยมฉาบวัดระยะมีให้หมดเลยนะครับ ส่วนราคาสินค้าและรายละเอียดใต้โพสต์จะมีลงไว้เขียนไว้หมดเลยนะครับรวมส่งฟรีเดี๋ยวไปดูรีวิวการตัดเลยครับ เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับตัว เจ็ด นิ้ว เครื่องแรงเลยนะครับตัดเข้าได้ง่ายๆเลย ต่อไปจะเป็นตัวที่สองนะครับเป็นขนาด เก้า นิ้วกำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ซึ่งเครื่องแรงกว่า เจ็ด นิ้วและตัดไม้ได้ใหญ่กว่า เจ็ด นิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วและ เก้า นิ้วนะครับใช้ได้มากเลยเครื่องแรงมากเลยนะพี่ก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าเจ็ดหรือเก้าทางร้านเราส่งให้ฟรีนะครับราคาไม่แพงพร้อมเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับ